สบายดีและสวัสดีเนาะ พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวพิณสาวลาวเนาะมื้อนี้ก็ สาวพิณก็ได้มาแวะหาน้องเจมมี่เนาะครั้งแรก โดย สาวพิณก็เพิ่งเปิดช่องใหม่เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อ โดย ไปสอบถามน้องเจมมี่กันเนาะว่าอยู่จั่งใดกินจั่งใดเนาะโดยไปเลย อืมเป็ดเพิ่นก็หลายเด้เนาะโดยสบายดีสีบายดีสะเมยสะ
กับเอื้อยพินเพิ่น เฮ้ยสบายด โดยโดย
สาวบุญตาเนาะ
โดยอ่ะสบายดีมากันคือเก่าไปไปหาน้องเพิ่นจักอยู่ทางใด
โดย โดย
แม่นๆ
อันนี้บ่อันนี้อาจจะเป็นเพื่อน
อืมอันนี้แหละเรือนเพิ่นได้เฮ็ดนำกันสร้างนำกันแหล้วเนาะ
เพิ่นบ่ แม่นบ่เฮามาครั้งแรก
แม่นบ่
แม่นยังบ่รู้ละเอียด
อ้าวก็เห็นเราก็เห็นในช่อง YouTube เนาะ
แม่น ก็เห็นในหลายๆช่องเนาะ
แม่นเราก็
กะสิแม่ต้องถามน้องเพิ่นเลย
คาดเดาเอาหั้นแหละเราก็บ่รู้ดอก
โอ้ยเห็นน้องเพิ่นแล้ว
สบายดีว่ะ
โดย โดยสบายดีน้องจิมมี่
เฮ้ยจะเข้าให้กันให้
อืมน้องจิมมี่เพิ่นก็เนาะขึ้นเพิ่นแบบว่าเป็นสาวเต็มตัว
บ่ได้เบิ่งกัน
ก็น่าสิเข้าสิบเจ็ดละ
มื้อใดวันเกิดอะ
เดือนหนึ่ง
โอ้เดือนหนึ่ง
สากลแม่นบ่ โอ้มีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์ <laughs> โอ
อืม <laughs> อืมว่าเวตั้งเอื้อยก็มาครั้งแรกเนาะ
้
โดย
ก็ได้ยินข่าวข่าวว่าว่าเลิกกับตู้พายก็เลยมาเยี่ยมมายามข้างนอก
โดย
เป็นจังใดอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
ก็อยู่ดีมีแรง
อืม
<laughs> อืม อัน ตะกี้หันตู้พายเพิ่นยังได้เก็บอันนี้บ่เฮ็ดนานํกันบ่ก่อนสิเลิกอะนะเออ แล้วเพิ่นเลิกโดนแล้วบ่น้องหลานเฮาก็บ่ได้คอยเบิ่งคลิปเนาะ
ก็เกือบ เข้าทิศแล้วนะ
แม่น
ทิศเดียวนี้
โอ้ก็ยังบ่โดนแหน่เนาะ
อืมบ่โดนปานใดทิศเดียว
ยังบ่ฮอดเดือน เพิ่นก็เพิ่งเลิกกัน
อืมแบบ ตุ้มเจ้านี่มีใบน้ำตาลเรียบร้อยบ่ โอ้ สีใบน้ำตาลเรียบร้อย ยังบ่ได้สีเอ้า
อ้าว
ยังบ่ได้ฉีกเท่าแต่เพิ่นเฮ็ดบทบันทึกใบหย่าร้างกันซื่อซื่อ
โอ้เอ้ามันมันสีแล้วบ่ซะ
อ้าว
มันก็แล้วเพราะว่าส่วนหลาย้แบบใบน้ำตาลนั้น
โอ
เราแถวนี้มันจีบบ่ได้นอกจากขึ้นศาลบอกเขาว่าได้ยิน
เอ้าบ้านเฮาคือสีได้เฮ้ย
โอ
บ่รู้นะแต่ว่าแต่ว่าสาวพิณน่ะ
้
สีบ่เจ้าน่ะ
สาวพิณน่ะ <laughs> คือเฮ็ดใบหย่าร้างก็ก็มาพร้อมกันเลยเดะคือ
อื
มาพร้อมกันกับฉีกใบน้ำตาลเลยเด้อ
ม อืมหรือว่าเป็นบางบ้านบางเมืองบ่อันนี้
คือแบบ
แม่นยังบ่คือกัน
ขึ้นกับเมือง
เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเข้
โอ
โอ้
ต
เฮาละอุทุมพรเด้
นั่นก็แม่นๆๆ
อ๋อคนละเมืองเนาะ
อันนี้เฮากับบ่ฮู้เนาะอ่ะต้อง
แม่น
อุทุมพรกับจำพรเนาะโดยบ่เป็นหยัง
ขอโทษขออภัยเนาะโดย <laughs>
ๆคนละเมือง
ก็ยังว่า
คนละเมืองพี่น้องเอ้ยบ่ว่ากันเนาะก็บ่
แม่น
โดย
อืมสิถามเรื่องอื่นหรอกบัดนี้เฮาก็ บ่จักสิถามน้องเนาะเพราะว่าทางบ้านเฮานี่ก็คือว่า แม่น้ำตาลกับยาห้างพร้อมกันเนาะทางสาวพินเพิ่นว่าเนาะ
คนมีประสบการณ์เนาะ
อืม มีประสบการณ์แต่ทางน้องเพิ่น <laughs> เฮ็ดแต่บทบันทึกว่าซั่นเนาะ
โดย
แม่น
ก็คือว่าได้สาวพิณก็อายุสิกว่าสาวเมยกับสาวบุญตาเนาะก็สิประสบการณ์ขึ้นหน่อยห
อืม โดย
<laughs> หลายก
นึ่ง
<laughs> หลายกว่าเพิ่นเป็นเอื้อยเด้อพี่น้องเอ้ย
ว่า
เอื้อยหน่อยหนึ่งสาวพิณก็
โดย สามปี
โดย
สามห้าหรือสามหก
สามห้า
โอ้สองปี <laughs> เลยน้องจิมมี่บัดสิบหก
สามห้าสามหกแล้ว เอาที่สะดวกใจคนที่จะเอิ้นก็แล้วกัน แต่อย่าเอิ้นแนวมัน
บ่ได้ชื่อเพิ่นเนาะอืม
เอ้าแบบว่าบางคนก็เว้าบ่ถูกเด้ซะก็บ่
จิมมี่ โอ
แต่
้
ว่ากันมีมี่ก็เอา
ว่า คันว่าในนั้นก็สิประมาณว่านางกิม ถ้าว่าอยู่ในสำมะโนโดย
อ๋อนางกิมกิมมี่
กิมมี่กิมมี่แหละงาม
ถ้าว่า
บ่ถือจักคนเนาะที่เว้ามานี่คือน้องว่าว่ากิมเด้
ท้อแต่ว่าอันนี้หั้นพ่อใหญ่ตั้งให้ว่ากิมมี่
กิมมี่ อื
จิมมี่ชื่อ
ม น้องจิมมี่เนาะเอาแล้วว่าจิมมี่จิมมือพุ่นเลย
ก็ส่วนหลายเขาก็สิเอิ้นว่าจิมมี่
<laughs> โอ้หันเด้เนาะมันง่ายเด้นะกันก็บ่ถือว่ายากดอกน้องกิมเนาะอืมเอากล้องข่อยมัวเนาะ
อืม บ่ มันสะท้อน มี มีอันใดอันหนึ่งสะท้อนเจ้า กล้องเจ้า
โอ้
อืม
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะถ่ายไปถ่ายมาบัดแห้งเก่ากล้องก็ได้
เอ้า คนก็แก่โทรศัพท์ก็เก่า
คนก็แก่เนาะนี่
อืม
<laughs> โอ้ยโอ้ยเมื่อยเด้เนาะเว้าหยอกพอได้หัวว่าซั้นซะ
อืม อันคือทางน้องจิมมี่เพิ่นนี่ก็สมมุติว่าอันเลิกลาแล้วนี่แล้วตัดใจจากเพิ่นได้แล้วเนาะก็คือว่าเจ้านี่พร้อมจะสร้างครอบครัวใหม่บ่
ก็ยังบ่พร้อมถ้าว่าเรื่องครอบครัว แต่ว่าคุย้นี่คุยได้
โอ
แต่ว่าตอนนี้น้องยังบ่มีโทรศัพท์
โอ้
หือ
เอาบ่ได้มีบ่
บ่
โอ
อืม
้
อืม เป็นจั่งใด โทรศัพท์บ่ได้
บ่ได้เล่นแต่โดนแล้ว
อืม
โทรศัพท์ของเพิ่นเพิ่นก็เอาคืนแล้ว
โอ้
เว้าง่ายง่ายก็สิ่งของเพิ่นซื้อให้ก็เลยเพิ่นเอาคืนเนาะ
อันนี้อันนี้เฮือนเฮือนเพิ่นละว่านางเฮือนเฮือน
แม่น
เฮ็ดกับเจ้าบ่หรือว่าแนวใด
เพิ่นว่าบ่ได้แม่นเฮ็ดกับน้องดอก เพิ่นว่าของของเพิ่นเบิดเฮ็ดผู้เดียวเพิ่น เพิ่นก็ว่า หากอย่าแหละเรื่องมันจบแล้วก็จบ
อืม
แม่นแม่นอย่าเลยเนาะ
เออก็บ่ว่ากันเนาะนางเนาะอืม
แม่นแม่นอย่าเฮ็ดได้ซะ
ก็แม่นความน้องหั้นแหละมันจบแล้วก็จบไปเพราะว่าเฮาก็เฮ็ดได้ได้ยังหนุ่มยังน้อยเริ่มต้นชีวิตใหม่เนาะเอาแนวนี้ซะเนาะ
แม่นยังบ่สาย
แม่น แต่ก็อันนี้ก็เว้าบ่ได้เนาะ ชีวิตคนเราอะมันยังบ่แน่บ่นอน
โดย อื
แม่น
มมันบ่แน่นอนอืมใช้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วล่ะบ่น้องหลาน
ก็ประมาณสิใกล้ครึ่งแล้วแหละ เพราะว่าปั่นแล้วมื้อนั้น
โอ้ ได้ได้หลายแล้ว
ก็ได้ประมาณสามสิบปลายสามสิบสอง
อ๋อยังครึ่งแล้วเนาะ
อืม
โดย
ก็สมควรเติบอยู่เดะสามสิบปลาย
อืม หลายอยู่นาเพิ่นก็เนาะ
แม่น
โดยโดย
โอ้ ดินน้องเบิดบ่ทางหลังนี่คือกว้างแท้
มันบ่แม่นดินแบบพ่อเฒ่าอิหยังหั้นแหละ นำว่าเซาสิ
โอ้ โอ้
อืม
แล้วเฮือนชานน้องจิมมี่อยู่ไสจ้ะ
เรือนก็อยู่นี่ เพราะว่าม้างมาแล้วแต่นาลูกเขียนน่ะ ม้างมาแต่บ้านน่ะ
อ๋อเจ้าอยู่บ้านนาหนูเขียนบ่นี่
โดย
โอ
แล้วขายดินอิหยังแบบมีปัญหาอยู่บ้านแล้วก็เลยขายอิหยังก็เลยออกมาอยู่พี้
้ โอ
เรือนก็อ้ยู่นี่นาก็อยู่นี่แล้ว
ก็อยู่กับที่เลย
โอ้แสดงว่าเฮือนแม่นหลังนั้นเนาะอืม
แม่น ก็บ่ได้มีอิหยังก็คือเห็นเห็น
แม่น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 
โดย โอ้ถ้าเพิ่นอันเอาไว้ให้น้องก็คือสิดีเนาะบ่ต้อง
แม่น
เพิ่นนี่เพิ่นต้องทุบบ่คันเพิ่นสิเอาซะน้องล่ะ
แม่น
ทุบแล้วสิเอาหยังอันนี้น่ะ
โอ้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
เนาะ
ถ้าทุบแล้วมันบ่แม่นแป้นเด้เนาะคันม้างก็ยังว่าอัน
นี่มันเป็น
สิได้ไปเฮ็ดใหม่เนาะ
อันนี้มันเป็นดินซีมังเนาะจักสิไปเฮ็ดแนวใด
แม่นแม่น อืม
เว้าง่ายง่ายเพิ่นสิเอา
อันคือทางน้องก็
<coughs>
บ่ได้เคยขอเพิ่นบ่น้องล่ะ
บ่ บ่ร้องขอ
อืม
เพราะว่าเพิ่นว่าบ่แม่นของจุมสร้างเงินเพิ่นผู้เดียว
เออเราก็บ่มี
อืม
ก็เลย
สิทธิ์เนาะ
โดย
โดยโดย อืมก็เริ่มต้นใหม่เฮ็ดได้ได้จ้ะเพิ่นสิทุบก็ทุบแล้วเนาะแน่ว่า
แม่น
ของเพิ่นเฮ้ยบ่แม่นของเฮาเนาะ
แม่น
อืมเออนานาน้องเพิ่นนี่ได้สิย่างให้พี่น้องเบิ่งเนาะแบบว่ามันเป็นที่ว่าอีหยังนั่นน่ะเป็นโศกบ่เขาเอิ้นหัวพายบักบ่นะ
ยอดบักบ่
อืม ยอดบ่โอ้ยอดมันสิไหลลงแนวนั้นเนาะเมื่อกี้ถ้าเฮามาก็
น้ำบักบ่เฮามาขวบมากินนี่
อ่าแม่นบ่ลังล่ะที่ว่าคันขาดน่ะนะ
มันแบบมีหนองแบบน้ำมันเป็นห้วยนี่แหละค่ะ
โอ
มันสิลง้ไปพู้นหนองใหญ่ใหญ่
โดยโดยโดย
มันสิลงไปไสบักอยู่พู้น
คันขาดเนาะ อืม
อื
อยู่บ้านหัวผายหนองอยู่แถวบ่
ม
อืมแง่มันหั่นแหละเนาะเราเอิ้นแง่
หนองบอน อันนี้ก็สิเป็นปลายน้ำไหลลงไปใส่
แม่นแม่น
แบบปลายมัน
ปูปลาหน้าน้ำก็สิหลายเนาะคันในช่วงนี้ก็
ก็คันหาก็น่าสิได้อยู่
อืม
ปลายน้ำ
ฟืนไฟได้สะน้อง
ก็ฟืนไฟก็บ่มีกลางค่ำกลางคืนมันก็สิมืด
จิมมี่ อ๋ออยู่บ่มีไฟบ่นี่ค่ะ
โดย เพราะว่าเราก็สิไต้แต่หม้อฟืนหม้อไฟที่หน่วยน้อยน้อยที่ว่าจะใส่หัวนี่
โอ
อืม้ โซลาร์ซอกโซลาร์เซลล์ก็บ่มีซ้ำบ่น้องล่ะ
บ่ บ่มี มีแต่แผ่นน้อยน้อยส่ำนี้แบบเขาเจ้าเสียบหม้อไฟกับหม้อไฟหน่วยปุ่มนั่นแหละ
โอ
แต่ว่าอัน้นั้นมันก็แตกหมดแล้ว
โดยโดย
อืม
กลาง
ก็ถือ
อืม
คืนมันก็มืดนั่นแหละ
ก็ถือว่าขาดขาดเคินหลายอย่างเนาะทางเรือนน้องเพิ่นนี่ก็เนาะ
อืมแม่น โดยบัดนี้เนาะเจ้ามีพี่น้องจักคนจ้ะ
อ้ายก็ประมาณสองสามคน เอื้อยผู้หนึ่ง
โอ้เจ้าลูกหลาบ่
โดย
โอ้โดยโดยลูกหลาพี่น้องเลยเนาะ
พ่อเจ้าคือบ่เห็นน้องหลาเพิ่นไปไส
เพิ่นเสียแต่น้องยังสิบปีพู้น
โอ้
อ้าวโอ
จั่งพ้อหยังอ้อกมาคือบ่เห็นเห็นแต่แม่หั้นนะขอโทษ <laughs> แม่ก็บ่รู้เนาะ
โดยโดยเฮาบ่ฮู้เนาะ
แม่นๆเว้า
อืม
เพิ่นเสียแต่โดนแล้วแล้วเพิ่นกินเหล้า
อ๋อ
กินเหล้ากินหยังแล้วแบบ แล้วใส่สมองแบบหัวแตกแล้วใส่สมองหมูบ่เขาเว้า
แบบ
ฮอด
เออ
รถล้มรถหยัง
ปีมัน แม่น ฮอดปีแล้วบ่ไปเปลี่ยนก็เลยแบบ เป็นไป
อ้าวเราต้องเปลี่ยนบ่ถ้าใส่สมองหมู
แต่ได้ยินเพิ่นว่าเปลี่ยนนะ
อืม
แบบมันครบสามสี่ปีบ่ค่อยไปเปลี่ยน
โดยเขาจะมีกำหนดบ่
แม่น
โอ้
ว่าเพิ่นเสียมานี่โดนแล้วเนาะ
แม่น
ก็ถือว่าโดนเติบ
ต
<coughs>
ได้ประมาณ
อนนี้ก็
โอ้ยพี่น้องเป็นไอ
หกเจ็ดปีแล้วเนาะว่าเนาะเพราะน้องก็สิบตอนเพิ่นเสียน้องก็สิบปีเด้
แม่น
<clears throat> แต่น้องเพิ่นก็สิเข้าเจ็ดปีเอ้อสิเข้าสิบเจ็ดนะ <laughs> บ่ผิด
<laughs> เก้าสิบเจ็ดก็ถือว่าเจ็ดปีเนาะ
เออ แม่น
อืมแต่แม่เจ้าก็บ่ได้แต่งงานใหม่บ่
บ่ แต่มีแบบเพิ่นมาอยู่แต่ว่าแบบความบ่เข้าใจกันแล้วก็เลยไปต่างคนต่าง
เลิกอีกแล้วโอ้
แต่ตอนนี้เพิ่นก็บ่มีแล้ว
เว้าง่ายๆ
บ่มีแล้วเนาะแม่
อืม
โดย
ก็อืมโดยโดยก็อยู่นำลูกนำเต้าเนาะ
โดย
อืม
อันแบบคือเราเอาไปสากโคคอกโคโคมมาจ้ะน้องละไผโคมนี่เอาไปสากอยู่ไสมัน
ฉากในเรือนแม่ใหญ่เขาพี่น้อง
บ้านนาหนูเขียนเพิ่นบ่
บ่อยู่ในหัวผาย
โอ้บ้านหัวพายนี่โอ้นาหนูเขียนบ่ได้ใกล้เด้เนาะนะ
โดย โดย
ไกลเติบเนาะ
ได้บ่หาหกหลัก
ก็สิ
กันบ่กว่าบ่จักเนาะ
ก็สิประมาณนั้นแหละมั้ง
อืมเกือบสิบพุ่นล่ะแต่ว่ามันเป็นทางลัดเนาะ
อืม อืมก็ถือว่าทางอันครอบครัวน้องเพิ่นก็ขาดหลายอย่างเลยเนาะเออบุญตาเนาะบ่จักอ่าเป็นฟืนไฟแหน่แต่ว่าข้าวเรานี่ก็ยังดีที่ว่าเรายังมีนาเฮ็ดเนาะน้องหลาเนาะ
แม่นแม่น
โดยแต่เก่าก็อึดคือกัน
โดย
แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังไคแหน่ เพราะว่าข้าวน้ำสุกแล้ว
อืม
แต่เก่าก็อึดคือกัน
อืม
ว่าง่ายๆนี่ข้าวนี่บ่กุ้มกินว่าซั่นซะ
บ่ บ่กุ้ม
แล้วฮอดอ่าเดือนสี่เดือนห้านี่ก็ว่าอยากอึดแล้วช่วงนั้นเนาะ
อืม
แม่น ก็แม่นแหละ ประมาณเดือนหนึ่งนี่ก็สิเบิดแล้วแหละ เบิดข้าว
อืม
น้องเพิ่นก็อ้วนขึ้นเนาะตอนนั้นเราเห็นในคลิปเขาอ่าฟังเบาเตียงมาถ่ายตะกี้เจ้าก็ยังน้อยๆนึงเนาะ
เพราะ โดย
น้ำหนักเจ้าเท่าใดน้องหลาขออนุญาตถาม
อืม ช่วงนั้นหั้นแบบเราเป็นไข้แล้วมันลงก็เหลือประมาณห้าสิบสี่ แต่ไปติดมื้อนั้นเหลือห้าสิบห้าแล้วปกติ
ก็พอดีก็โอเคได้ส่ำนี้
อืม
พอดีงาม
ปกติก็ห้าสิบหกแบบ
เลย
ก็คือ
มันก็มีบัดขึ้นบัดลง
อืมแม่นก็คือทางน้องเพิ่นเว้ามาหลักๆแล้วก็คือว่าบ่แม่นว่าทางน้องเพิ่นก็แบบว่าอยากโอ้ลมอยู่เนาะแต่ว่าถามว่าสร้างครอบครัวบ่ก็เรายังบ่รู้เนาะเพราะว่า
อืม
โดยอันนี้ก็ยังบ่รู้แบบเรา
อีกอย่างเราก็ยัง
เลิก
เว้าบ่ได้ ถ้าว่าว่าบ่เอามันก็คือสิโพดเนาะย้านแบบ
อ่าก็เลิกลาเนาะว่าซั่นซะ
แม่น
ผู้มีมันก็น่าสิแบบนั่นแหละคนเรา
แม่น
แม่นแม่นแม่น
บ่น้องเพิ่นก็ยังอายุน้อยอยู่เนาะเพิ่นก็
อายุน้อยถ้าถามว่า
อีกอย่างเราก็แบบเอาครั้งแรกเราก็เจอเลยก็แบบอยากแบบลาบแหน่นะ
เพิ่นก็ ยังยัง
มันเป็นบทเรียนแหละโดย
ลาบบ่ อืม
เราก็เลยแบบย้านแหน่ ถ้าว่าเจออีกบัดนี้ก็ถ้าอยากเอาก็ย้าน แต่ก็ยังบ่พร้อมดอกเรื่องครอบครัวนี่
อืม
แม่นแม่นแม่น
สร้างครอบครัว
ถ้าสมมุติเนาะเอ่ยก็สิถามไว้ก่อนถ้าสมมุติว่ามีคนมักคนฮักนี่เจ้าก็บ่เอาเนาะเฒ่าแบบนี้บัดนี้
ก็คันว่าเพิ่นรักเพิ่นแพงเพิ่นบ่ตบบ่ตีหยังแบบดีหั้นนะ ดีขึ้นกว่าเก่าก็น่าสิได้อยู่
โอ
อื้ม
เราได้คือเก่าอายุหลายน่ะ
โดยโดย
แต่ต่างเพิ่นเว้าเดี๋ยวนี้นะขอแต่ว่ามาฮักมาแพงเรา
อืมโดยๆ
โดยแบบพามาสร้างมาสาแบบบ่เอาแบบเก่าหั้น
เนาะน้องหลาเนาะ
โอ
นะ แบบ
้
ที่ว่าอิหยังก็แบบบ่ซ้ำบ่สาเฮ็ดหยังหั้นนะ
โดย
อิหยังก็มีแต่ว่า
อยู่ยันว่าอันเคยได้มาแล้วก็เปลี่ยนแหน่เด้เนาะเอาอายุน้อยลงจังซี้นะน้องล่ะ
แม่น แนวใดก็ได้บ่น้องหลา
แต่ก็แนวใดก็ได้เรื่องแบบนี้ค่ะแต่ว่าขอแต่ว่าจริงใจแล้วก็แบบ
ขอแต่จริงใจ บ่ตบบ่ตี
มา มาสร้างมาแปลงหั้นนะ
อืม
แม่นๆๆเนาะเพราะว่ารู้ในการแบบว่าคือเฮ็ดสร้างให้เราแล้วก็ให้เราเลยเนาะบ่แม่นสิมาม้างมาเพทางนั้นนี่ก็
โดย
<laughs>
บ่เอาเนาะอิหยังก็มาฮักมาแพงเราก็เออ
แม่น มาสร้างมาสาอยากได้
โดย
แม่น
อีกอย่างก็ต้องรับได้ในสิ่งที่เราเป็นเนาะ
อยากดี โดย
ถ้าว่าคนเรามันแบบคุยแบบถ้าเจ้ามักแบบไปทางหนึ่งข้อยบัดไปทางหนึ่งมันก็เข้ากันบ่ได้
แม่นๆ
แบบผู้หนึ่งอยากเรียนบทหนึ่ง ผู้หนึ่งบัดอยากเรียนบทหนึ่งก็ไปนำกันบ่ได้คนเรา
อืมโดยโดยผู้หนึ่งภาษาลาวผู้หนึ่งอังกฤษบ่ได้เนาะ
แม่นๆๆ
แม่น
แม่น
<laughs>
เราต้องไปทางเดียวกัน รู้อยู่ว่าบ่มักแต่การที่ว่าเราใช้ชีวิตคู่มันก็สิยาก
โดย อืม
หลายคนอาจสิรู้แหน่ก็ผู้บางคนเขาก็ยังบ่รู้หั้นแหละ
แม่นๆๆ แม่นๆๆ
เรื่องแบบนี้เนาะบ่ถือไผก็บ่ฮู้
แม่น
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 ก็บ่ติน้องล่ะเพิ่นเนาะ
แบบคือทางน้องเพิ่นนี่ก็ผ่านประสบการณ์มาก็
โดย
อ่าชีวิตเพิ่นก็คือสิ อ่าเจ็บหนักว่าง่ายๆเนาะแม่ก็เติบหนึ่งเนาะเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็จังแบบว่าอยากลาบนะเพิ่นว่าหั้นนะที่
ก็ ก็เติบหนึ่ง โดย
ลาบเนาะ
บ่อยาก เอาแน่เพิ่นก็ยังว่า
กะ คาว่าพ่อแม่ตียังบ่หลาบเลยเนาะยังลื้อ
โดย
ดื้อโตอีกเด้อ
<laughs>
อันนี้บทเรียนที่ยิ่งใหญ่แล้วเด้เนาะน้องล่ะ
อืมแต่เราก็
โดย
หางยังดีที่เจ้ายังบ่มีลูกเนาะ
โดย ก็ญ้อนว่าเราคิดนี่แหละ เพราะว่าเราก็เบิ่งอะกะที่มันสิยากยากแล้วก็แบบเราบ่
อืมโดย
ว่าง่ายๆก็ทางน้องเพิ่นก็สังเกตมาหลายแล้วเนาะน้องหลาเนาะว่าสิเป็นจั่งใดหั้นนะเนาะ
โดย
อยู่นำกันจักปีกับเรานะน้องล่ะ
ก็ประมาณได้เข้าสองปีประมาณนี้
อืม
เดือนสองเดือนก็ฮอดสองปีมั้ง
อืมสองปีเนาะ
ก็โดนพอสมควรอยู่เนาะ
เจ้าก็อันขออนุญาตได้กินยาคุมบ่
โดย
อืม ถ้าบ่กินนี่มีแน่เนาะคือบ่อนปวดตู้หยังเนาะเราเห็นในคลิปเขาเจ้าก็ลืมพี่น้องเลยอ่าตู้หยังเมียเราลูกสองได้ตอนนี้นะ
โดย ก็บ่รู้คือกันจักชื่อ
เห็นสาวเรียนบ้านเฮาหั่นเด้
โอ้บ้านเฮาก็มีเนาะ
สาวเรียนหั่นเด้
แม่นๆ
แม่นแม่นแม่น
ทางบ้าน
ผัวก็
เราพอตู้กองหั่นเด้
เออแม่ลูกสามคนเลยเด้
ตู้กองกะแม่นพอตู้กองเพิ่นกะอายุเท่าไหร่เอ่ย
เจ็ดสิบกว่าแล้วมั้ง
นั่นแหละเมียเพิ่นกะประมาณ
อืม
สามสี่สิบบ่
สี่สิบนี่แหละ
สี่สิบเนาะ
แต่ลูกเต็มบ้านเต็มเมือง
แต่เพิ่นกะลูกเพิ่นกะหลายคนอยู่
อืมโดยโดย
เพิ่นก็อายุหลายอยู่คือผัวเพิ่นกะ
โดย ก็ว่าถ้าเมียน้อยเนาะหัวเฒ่านี่ก็ได้คือเก่าเนาะ
โดย
อืมเลือดยางเกิดกันก็มี
แม่น อืมทางเพิ่นบ่ได้อยากได้ลูกบ่ซะคือว่าคุมยันว่า
อยากอยากได้แต่ก็คือน้องเว้าแหละ รู้แล้ว น้องรู้อยู่แก่ใจแล้วว่ามันสิเป็นแนวใด
อืมเพิ่นน่ะอยากได้แต่น้องนี่ฮู้
โดย โดย ก็เลยแบบว่า
อืม ก็เลยตัดสินใจบ่เอา
แม่นคิดดีๆเนาะถ้าเว้าถึงว่าการสิมีลูกเนาะถ้ามีออกมาแล้วมัน
ก็แม่นคันเราบ่มีพร้อมซุมื้อนี้อิหยังก็เป็นเงินแม่นบ่แบบ
แม่นแม่นแม่น
แม่น
ซุมื้อนี้ชีวิตคู่มันก็ต้องมีเงิน
แม่น
แม่นๆ
เราเฮ็ดหยังมันก็ถ้าบ่มีเงินก็คือว่าอิหยังมันก็ ไผก็สิรู้แหละเนาะ
ยุ่งยากเบิดเนาะแม่น
เครื่องของอิหยังมันก็นั่น เด็กน้อยซุมื้อนี้ถ้าบ่สบายอย่างน้อยก็ต้องไปโรงหมอ
แม่นขึ้นเบิด
แม่นๆ
คันว่าซุมื้อนี้มันบ่
อันดับหนึ่งเนาะก็คือนมเนาะบางเทื่อก็บ่กินนมเฮาก็มีเด็กน้อยเด้บ่กินนมแม่กิน
แม่น
เบิดแหน่
นมผง เบิดแน่
ข้าวแหน่
หลายอย่าง
ทางเราผัดทางน้องเพิ่นก็ยังว่าขาดเคินทางข้าวเด้เนาะว่าเนาะ
แม่น อีกอย่างเราก็ยังบ่กุ้มเว้าง่ายง่ายเรายังบ่กุ้มตัวเองนะ
ฟืนไผก็บ่มีเนาะ
อืม
แบบตัวเราเองเรายังบ่กุ้มก็คือสิว่านี่แหละ
ยังขอเงินแม่ใช้อยู่ <laughs> อืม
โดย ก็แบบ
หลักๆคือตอนนี้น้องก็แบบว่าถ้าเราบ่ได้เกี่ยวข้าวในนานี่น้องไปไสซะเนาะ
บางทีก็ว่าอยากไปไทย แต่ว่าอันนี้ก็พังเบิ่งหั้นแหละ เพราะว่ายังสิบ่มีไผอยู่นำแม่อีกอ้ายเพิ่นก็สิได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
โอ้
เพราะว่าเขามีครอบครัวเนาะ
อยากไปอยู่ไทยเนาะ อืม
เราบัดบ่มีแต่ก็อยากเรื่องถามว่าเอออยากไปบ่ก็อยากไป เพราะว่าเราก็
อืมอยาก
อนาคตก็เนาะจั่งใดใด
อยากสร้าง
ตอนที่ว่า
แม่นๆ
อยากสาหาเงินหาทอง
พ่อแม่เราอยู่เราก็ตอนมีแม่ก็อยากอิหยังแม่ ซัปพอร์ตแม่แบบเพิ่นหยังหยังเรายังก็ให้เพิ่นนั่นแหละ
โดยโดย มีหยังก็อยากให้แม่กิน
โดย
เนาะ
แม่นๆก็บ่ติเนาะ
ถ้าเราบ่มีเราก็อยู่ไปซี้เราก็
แม่อายุเท่าไหร่แล้วล่ะ
มันก็ ก็ประมาณสิห้าสิบปลายนะ ห้าสิบสอง
โอ้
ห้าสิบสาม
โดยโดย
เพิ่นก็เฒ่าเด้น้องหลาน
ห้าสิบสองนี่แหละ
หนึ่งมาแล้วก็บ่มีพ่อเนาะคันมีพ่อ
เนาะเรา
โดย
กับป้าได้อยู่
แม่นเพิ่นเบิ่งเพิ่นอยู่ช่องเฒ่าเพิ่นเนาะ
โดย
แม่น
ยังว่าเบิ่งกันได้
แต่ถามนี่ก็มีหลานอยู่แต่ว่าเพิ่นผู้นั้นก็ยังน้อยนะบัดเลาไปเรียนแต่ก็สิบ่ยากปานใดแล้วงัวควายก็บ่ได้มีแล้วบัดนี้
ขายเบิดแล้ว
บ่เขาเอาเมือเบิดแล้วแต่กี้เลี้ยงของเขาแล้วก็เขาเอาเมือเบิดแล้ว
ของของไผน่ะ
พี่น้องหั้นแหละ
โอ้เลี้ยงรับจ้างบ่
อืมเรียกจ้างเขาเจ้าเนาะ
แบบเอาลูกมันแต่ก็อันนี้มันยากเลยแบบคืนมาแล้วก็ซุมื้อนี้ก็สิสบายแหน่แหละ แต่ก็สิมีแต่หลานน้อยสองคนน่ะ
อืม ได้จักโตซะเพิ่นปันให้น่ะ
ก็บ่ได้ได้แบบมันยากก็ญ้อนว่ามันยากหั้นแหละจึงว่า
โอ
ก็เล้ยไหลเป็นเงินเอา
เอามาบ่ทันได้โดนซ้ำบ่
ก็โดนเติบแต่ว่าก็มีเวียกมีงานเพิ่นก็ขายไปแหน่แหละ
โอ
ก็เลย
อืม้
โดยโดย
พอได้แก้เนาะ
จบ
พอได้แก้ไขเนาะ
แม่น ก็จบๆกันไปซะบัดนี้
อืมโดยโดย
อืม
ทางเจ้าอยู่ไร่อยู่นาสิสมมุติว่าอันเจ้าอยากเลี้ยงหยังนี่คือเป็นตาเลี้ยงอยู่เด้อเนาะ
แม่นๆ
ก็เว้าเรื่องเรื่องก็อันนี้ก็ยังบ่รู้เพราะว่ามันยังบ่แน่บ่นอนหั้นนะน้อง
อืมยังเทื่อน้องก็อยากไปไทยแน่
แม่น
อืม
ก็เว้าเรื่องอันนี้มันก็ยากยากแหน่แบบ
ให้ให้เจ้าเลือกนี่นักไทยบ่เจ้าอยากไปนี่
ก็สิเป็นฝั่งไทย
อืม
ถ้าว่าอยู่ลาวเราก็
เอาหนุ่มไทยเลยเป็นหยังซะเฮ้ย <laughs> เออหยอกอันหนุ่มไทยย่านน้องเพิ่นบ่อยากมาอยู่ดอก
<laughs>
สมมุติว่าหนุ่มไทย อั่น มา อั่น ชอบมามักน้องก็
รับบ่รับได้บ่
ก็
คิดอยู่บ่
รับ รับได้แต่ว่าคันคุยคุยกันไปก่อนนั้นได้ แต่ว่าให้
อ๋
อืม
ปุบปับเอามาเป็นสร้างครอบครัวยาก
อ
แม่นๆมันก็เป็นไปบ่ได้น้องหล่าสิ
แม่นๆก็บ่ติแม่นเรา
โดยแม่น
ปึบปับโลดนะคนเราก็ต้องโอ้
ต้องก็ต้องคุยกันก่อน
คันว่าถามว่าเออคุยได้บ่
ต้องลม
เจ้าคุยได้บ่น้องหล้า
ได้เนาะ
เราก็บ่ปฏิเสธเนาะ
คุยได้แต่ว่ายังบ่พร้อมเอา
แม่นๆเป็นอ้ายเป็นน้องหรือว่าฮักแพงกันก่อน
แบบเบิ่งกันไปก่อนเนาะแบบคุยกัน
แม่นๆๆ
อืม
ไปก่อน
คบกันไปก่อนเนาะ
แม่นแม่น
เบิ่งใจกันไปก่อนว่าเข้ากันได้บ่จั่งซี้เนาะ
แม่น โดย
แม่น
อืม
โดย
โดยแม่น
ถ้าว่าแม่นเนื้อคู่เราก็น่าสิแม่น
มันบ่มีไผดอกน้องหล่าสิว่าเอ้ยเพิ่นมาพบกับเราแล้วต้องมักข้อยเด้อมันก็เป็นไปยากอยู่เนาะจ้ะ
แม่น
แม่น
พี่น้อง
แม่น ทางเพิ่นก็คือสิคิดคือกันกับเราหั้นแหละเนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นก็คือสิว่า
แม่น
เออ อยากคบกันไปก่อนหั้นนะ
แม่น
แม่นๆๆๆ
อย่างนั้นก็สองสามเดือนเนาะยังใครอยู่ได้ล่ะ
ส่วนหลายเนาะ
แต่ก็น้องอะถามว่าพร้อมบ่ตอนว่าสองสามเดือนนี่พร้อมบ่
คบไปโดนก็สิเสียเวลา
<laughs>
บ่บ่ไหวแล้วช่วงนี้แบบบ่พร้อม ถ้าว่าสองสามเดือนนี่
โอ้บ่พร้อม
ถ้าเป็นปีหรือสองปีนี่ได้
โอ
ถ้าว่าเรื่องคุยเพราะว่าน้องแบบมันเป็นบทเรียนใหญ่ที่สุดในชีวิตเลยแหละ
้
มัน
อืม
แบบการที่เราสิอิสระมันก็ยาก เราอยากไปหั้นไปนี่การที่เราอยากเฮ็ดหยังมันก็ยากเนาะ
โดยโดย และ
แม่นๆๆ
คันว่า
อีกอย่างก็ทางน้องนี่จะบ่เคยคิดเนาะว่าสิจากแบบเลิกลากันซี้นะสิประมาณนี้คันว่าอันนี้ก็
เอาก็แบบอยากให้มันเป็นเรือนเป็นชาน เพราะว่าเอามัน แต่กี้ก็เคยคิดนะว่าสิจริงใจกับผู้นั้นผู้นี้ แต่ซุมื้อนี้แบบมันยาก ถ้าว่าต้องพังกันไปก่อน
อืม
ว่าง่ายๆทางน้องเพิ่นก็ผ่านประสบการณ์มาแบบนี้ก็เลยย้านในความรักเนาะ
ก่อน แม่นก่อนเจ้าอันนั้นเด้ซะน้องล่ะ อันขอถามเพิ่นเนาะก่อนที่ว่าอ่าคบกับตู้พายนี่ก็เจ้าเคยมีผู้บ่าวอยู่บ่
ก็บ่ยังบ่เคยดอก เพราะว่าน้องยังบ่เคยไปไส
โอ้ทั้ง แม่เพิ่นเนาะอันเนาะ <laughs> เราก็ยังหันอยู่เด้อ
อืม
ก็ยังบ่ได้เคยไปไสดอกก็อยู่แต่แต่นาแต่เคยไปแต่ปากช่องไปเก็บกะเพกับแม่
เออ บ่เคยไปไสเลยไปก็ไปกับแม่
โดย โดย
ก็ว่าตอนยังตอนนั้นน้องเพิ่นยังสิบสี่สิบห้าปีก็ยังน้อยอยู่เนาะ
อืม โดย
ก็บ่ติเพิ่นได้จักสิไปทางใดคันบ่ไปกับแม่หั้นนะ
อืมแม่นอยู่
แบบนี้หั้นนะเรือนก็อยู่ไกลหมู่
โดย
คือเราเข้ามานี่ก็เพิ่นสิฮอดคันว่าไปทางอื่นก็
อืม
ก็ญ้อนว่าไปซั้นแล้วก็เป็นห่วงแม่นำแบบอยู่กับหลาน
เนาะ แม่น
อืม
คันเราสิปะ
โดยโดย
อันนี้
ให้แม่อยู่ผู้เดียวก็ย้านเนาะเพราะว่าทางเราก็ไกลหมู่เนาะน้องหล่ะเนาะ
โดย โดย
เพื่อสิฮอดในบ้านก็โอ้ไกลเติบ
บ่จะว่าบ่มีล็อกซ้ำไปจักบ่นะมีอยู่บ่ล็อกมีประตูหยังอยู่บ่เอ้าเราก็ยังบ่ได้ขึ้นเบิ่งอิหยังหั้นนะให้ว่า
อืม เรือนเพิ่นหั้นบ่
แม่น
เนาะ
บ่มี
เพราะว่าลูกหลานเพิ่นหลายเนาะเสียงแซวๆสองคนแต่ก็เสียงดังก็เลยยังบ่ได้ขึ้นเรือนเพิ่น
แม่น คันว่ามีไฟเนาะก็ใช้ความสว่างนี่ก็คือสิดีน้องหลาเพิ่น
ก็
แม่น
ดีถ้าว่ามีไฟ แต่เป็นไปได้ถ้าอยากไปหาเงินก็ญ้อนอยากได้ไฟได้ฟืนได้ไฟนี่แหละ
โอ้
มันก็ยาก
เอาไผ่เข้านี่แพงบ่เนาะ
ก็ระดับเป็นสองแสนพู้นแหละเพื่อนู่นนู่นนี่นี่
โอ้โห
อ๋อมันไกลแต่ต้องใช้หม้อแบงใหม่เด้
แม่น แม่น ต้อง
อืม
แม่นๆ
ใช้หม้อแบบโดยเฉพาะอยู่มาพี้
แม่น
แม่นๆ
มีแต่ว่าอันนั้นเนาะน้องละอันโซลาร์เซลล์แบบ
แต่ แม่นคัน
มันนั่นกว่าเท่าใดหมื่นกว่าบาทอิหยังซี้นะ
แม่นต้องใช้พวกนี้ไปก่อนเพื่อแบบว่า
อืมไกลความเจริญนี่บ่แม่นน้อยได้พี่น้องเอ้ยประมาณ
เพราะเราก็
อ่า ถ้าจากบ้านที่ว่าเฮาแวะเข้ามาเนาะศรีวิไลเนาะ
แม่น
ก็สิประมาณโอ้เกือบห้ากิโลพู้นบ่จ๊ะ
แม่น
เนาะนางละ
ถือว่าไกลอีกอย่างก็เราผ่านเข้ามาก็เป็นป่าอ้อยเนาะสวนอ้อยเขาเจ้าเนาะก็กว้างเนาะก็เพื่อสิเข้ามาฮอดนี่ก็
แม่น แม่น พุ่นแหละเดี๋ยวไปพุ่นกับสิแม่นทางอยู่แต่ว่า อันนี้เฮาเดียวเห็นนี่ก็โอ้หลายกิโลเติบเด้
สมควรเติบแม่นคันย่างนี่ก็หุ่นเลยหุ่นดีเลย
โดย
<laughs>
แต่น้องได้สารถรางมีใช้บ่จ๊ะ
ก็มีอยู่แต่ว่า
อืม
ก็ญ้อนว่ามันแต่ก็ยังบ่ได้ถอกสดดอก ญ้อนว่ามันบ่มีแต่ช่วงนั้นก็เลยไปเอาออกก่อน
โอ้ผ่อนบ่เดือนเท่าใดน้องล่ะ
แม่น ประมาณสามพันปลาย
ตอนนี้ก็ผ่อนบ่ตอนนี้ก็
โอ้
แม่น ยังบ่ได้ผ่อนพอเดือนซ้ำอันนี้หาก็เอาออกหว่าง
ยังจักปีบัด โอ
ให้ม่ๆเลยนะตอนนี้ค่ะ
แม่นแม่น
โอ้เจ้าจ่ายเขาเท่าใดซะลูก
อ๋อ
ก็ประมาณเจ็ดแปดพันนี่แหละ
โอ้มันมัน
อืม
รถคันนี้บ่แม่นตกเกือบเจ็ดหมื่นพู้นบ่น้องล่ะ
ก็เพิ่นเว้าว่าประมาณห้าหมื่นหกห้าหมื่นปลายนี่แหละถ้าว่าผ่อน
ห้าหมื่นปลายถ้าเราซื้อสดน่ะแต่ว่าเจ้า
อ๋อ
ซื้อสดนั่นสี่หมื่น
รวมดอกเด้
สี่หมื่นแปด แต่ว่าเผื่อเราผ่อนนี่หั้นนะ
โอ้ โอ้มันคือสิถูกแท้
เนาะ
อืมแม่น
อือ
มันเขาเว้าว่าอิหยังเกาะรถเป็นรถตัวแม่บ่
โอ
คันตัว้ผู้มันสิแพง
โอ้แนวนั้น
แบบ
โอ้รถกระแจน้อย
บ่
อืมก็
โอ้กระแจน้อย
แม่น
โอ้
เขา
รถกระแจ
มีกระ
ว่าที่ว่าสิซกสูงๆกว่านี้มันสิเป็นตัวผู้มันสิแพง
น้อย แม่นๆนี่รถกระแจ
โอ
ระดับหกห้มื่น
น้อย
หกหมื่นปลายหรือว่าเจ็ดหมื่นก็คือว่าหั้นแหละ
อืม
อืมเพราะว่าอ่าตัวผู้คือน้องว่าเนี่ยโชคเหลืองแม่นบ่
แม่น
แล้วมันสิตกห้าหมื่นกว่าแล้วช่วงนี้นะมันขึ้นเด้
แม่นๆ โอ้ก็คือทางน้องเพิ่นก็
อันนี้ก็แบบธรรมดาแบบเราพอได้ขี่
อืมพอได้ใช้เนาะ
โดย
แล้วเฮ็ดจั่งใดบัดนี้สิเราผ่อนแต่ละเดือนเอาเงินมาใช้บัดนี้
อืม
ก็บางทีก็พังไปนำเอื้อยหั้นแหละ
เพิ่นอยู่ไทยเนาะพอได้
อืม
โดย
เพิ่นส่งมาให้แหน่
โดย
คันเราบ่เฮ็ดแนวนี้
แต่รถนี่เป็นรถเจ้าบ่
ก็ถ้าผู้ใดมันสิเป็นของส่วนรวมนะ
รถในครอบครัวบ่ โอ้
โอ้ส่งซอยกันเนาะซะเนาะ
โดยถ้าผู้ใดมีก็แม่นผู้นั้นออก
แม่นๆ
เว้าง่ายง่ายก็แบบ
อืม
ว่าง่ายๆก็มันขาดรถรางเราไปทางใดก็ยากเนาะ
แม่น อีกอย่างก็มันไกลคือเอื้อยเห็นนั่นแหละ
โดย
มันไกลก็เลยแบบ
แม่นๆ
ว่าถ้าว่าเราบ่ซื้อเราก็สิยากมันก็บ่ไหว
อืม
แต่กี้ก็สิได้ไปแบกอิหยังนำข้าวน้ำ
อ๋อ
อืม
โดยโดยคือว่าเดี๋ยวเนาะ
ก็ถือว่า
เฮามาเยี่ยมน้องเพิ่นก็อันที่เว้าไปก็เนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเบิ่งหน้าตาน้องแล้วเพิ่นยังเศร้าอยู่ดอกเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ได้ร่าเริงดอก คนเฮาเนาะสาวพินเนาะสาวพินแห่งจักเดือนเนี่ยสิทำใจได้
โอ้สาวพิณ
แต่ถามว่า
หึ
เรื่องทำใจได้นี่ก็ได้แหละ แต่ว่า
เออเป็นไง
แบบเมารถน่ะนะ
โอ้น้องเมารถบ่นี่โอ้
อ๋อเห็นน้องเว้าว่ามื้อนี้เพิ่นไปธาตุโพนได้แม่นแล้ว
โอ้ฉันบ่ คิดว่ายังอยู่เลย
แบบเมารถอะนะปกติก็สิร่าเริงกว่านี้ดอก
โอ้
มีหัว
แนวนั้นเลยจะเอาเอ้ยขอโทษซะละเพิ่นบ่ได้คิดหยังหลายเนาะ
ว่า ยังว่าคิดว่าเราตัดใจบ่ได้โอ้ย
อย่า <laughs>
โอ้ถือว่าน้องเพิ่นไวเนาะ
ก็ได้
ไว้อยู่
แบบมันบ่ได้มีแบบอิหยังให้จำ
สาวพิณแต่กี้โดนอยู่ได้
เอ้ยเราบ่มีลูก
แล้ว
บ่
เด้เนาะนางอืม
แม่นเนาะอาจสิแม่น
อีกอย่างก็
เจ้าหั้นลูกแน่แล้วก็สร้างสานํกันแม่นบ่ล่ะ
บ่ อีกอย่างก็ทางตู้พายก็เฮ็ดให้เพิ่น <laughs> มันอิ่มเนาะทุกอย่างน้องก็เลยบ่จำ
แม่น
อืม
มันก็
อย่าซะแล้วเรื่องเก่าบ่ต้องเล่าเนาะอืม
มันก็ แม่นแม่นก็เลยว่า
แม่น
อย่าซะมันผ่านแล้วก็ผ่านเนาะว่าเนาะมีแต่เริ่ม
อืม
แม่น
ต้นชีวิตใหม่แล้วก็
เริ่มต้นชีวิตใหม่
แม่น
เรื่องเก่าเล่ามาบ่มีความหมายเนาะน้องเนาะ
แม่น
แม่น
อืมแม่นอยู่
อนาคตเท่านั้นคือเป้าหมายของ
ทุกคนต้องเข้าใจ
แบบเราอยู่กับปัจจุบัน
แม่ฮ้างน้อย
แบบอนาคตเราก็ยังบ่รู้ เราต้องอยู่กับปัจจุบัน เฮ็ด
โดย
เฮ็ดในปัจจุบันให้ดีที่สุดแล้ว
แม่น
แม่น
พอ
แม่นแม่น
เอ้ยบุญตาใจรู้บ่
ว่า
อนาคตจะลองหลับตาดู
เป็นอะไรบัด
อ่าหลับตา
บ่มืด
อ่านั่นแหละบ่เห็นหยังหยังวะ
อืม <laughs> ตกบ่อยากรับเลยฮะ
ขนาดหน้าผากขนาดอยู่ในหน้าเรานี่ คันเราบ่เยิงแว่นเราก็ยังบ่เห็นเนาะ
บ่จักอีหยังติดเขา
แม่น
แม่น
เจ้าว่าหยังติดเอื้อยก็ยังบ่เห็น
แม่น
วิทยาศาสตร์เนาะ
ก็อันนี้เราต้องอยู่กับปัจจุบัน
เราต้อง
แม่น
ถ้าว่าอนาคตเราก็ยังแนมบ่เห็น
ยังบ่
แม่น
คนเราซุมื้อนี้จักแนวใดอยู่ซื่อซื่อก็ถ้าว่าบัดมันสิเป็นมันก็เป็นหั้นนะ
เห็น
แม่นๆ
อืม
อืม
บางเทื่อข้อยเมื่อข้อยถูกเลขแปดร้อยล้านเจ้าก็ตื่นอีกเนี่ยแม่นบ่ล่ะหั้นเด้ข้อยเว้าแล้วนะ
<laughs>
ซื้ออยู่บ่เนาะ
<laughs> บ่ได้ซื้อให้อยากถูกแม่น
บ่ซื้อก็อยากถือ <laughs> นี่แหละมันก็เป็นไปบ่ได้
ยากเนาะบ่
แม่น
ยาก
ซื้ออยากถูกเลขแปดร้อยล้านนะ
แม่น
เมื่อยเนาะ
ถือสองตัวก็ยังดีนะน้องเหมยเอ้ยอย่าว่าอย่าว่าหกตัวเถอะ
โดยโดย
บ่จะบ่ได้ซื้อเลขซื้อเบอร์
แม่น
แบบว่าจะได้นะเนาะมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะน้อง
แม่น
น้องเคยซื้อเลขอยู่บ่
ก็มีเทื่อหนึ่งแบบซื้อ คันว่าซื้อหมูก็ออก
ออกบ่
อั่นซื้อหมาก็ออกหมู ซื้อหมูก็ออกหมา
<laughs>
แบบชิลชิลกันไปแต่บ่เคยถูก
แน่นั่นแหละยาซะอืม
ซื้ออยู่สองเทื่อแต่เกิดมาเป็นคน
อ๋อ โดยโดย
แต่ก็มันชิลแล้วก็บ่ถูกแล้วก็เลยอย่า
เนาะมันมันบ่แม่นของเราค่ะสิบ่เป็นแล้วก็อย่าซะเนาะบ่ซื้อ
อืม แม่นแม่นเอ้ยมาบ่ได้มีแนวต้นแนวฝากเพิ่นพี่น้องเพราะว่าอันมานี่ก็ถือว่ามาตามหาเนาะอืม
แม่น
ยันว่าบ่พ้อเพิ่นเนาะ
แม่น
แม่นๆๆ
อันเพิ่นก็บ่มีโทรศัพท์ แต่ว่าเฮาก็สิเอาเงินไว้ให้ซื้อ
อืม ให้น้องเพิ่นไว้
หยังล่ะเจ้าอยากกินหยังข้าวต้มขนมก็ได้
ใช้ เนาะ
<laughs> กินหลายได้อ้วนเด้อืม
มีเงินน้อยแหน่กันมีเงินน้อย
อ่ะดูแล้ว
อืมอ่ะ
โอ้ทางเพิ่นมีเงินยังนี่ดังควบควบอยู่
มีเงินไทยของข่อยพู้นใด
โอ้ยสะพินมาแต่
เอ้ยเงินไทย
ข่อย
ประเทศไทยเนาะ
ข่อยยังหลายใบ
สะพินมาแต่ประเทศไทยสะพินเลยมีเงินอันนี้เนาะพี่น้อง
อ๋อน้องเหมยมีเงาอ้างพี่น้องแน่
นี่ข่อยยังหลายใบ
อืมอันอันนี้อันนี้ข่อยอยู่ลาวเด้อพี่น้องเด้อสองหมื่นผู้ก็แห่งหลายกว่าหมู่
โดย
ซุเจ้ายังบ่จักข่อยนี่นะ
อ๋อตัว
ยังใบอันนี้พี่
ใบดอนเงินดอนบ่
ข่อยน้อยกว่าหมู่เนาะข่อยน่ะเนาะยี่สิบบาทเนาะ
ดอนเขียว
เจ้าเจ้าซาบาทข่อยสองหมื่นอะน้องละเอาให้เพิ่น
โดยขอบใจเด้อ
โดยอ่ะน้องละ
โดย <laughs> น้ำจิตน้ำใจ
อ่ะ
ขอบใจ
มาเยี่ยมมา
หลาย
แม่นๆ
โดย
ยามเพราะว่า
โดย
แต่แรกว่าเอ้ยจากนาเพิ่นอยู่ไสเฮาบ่เคยมาเนาะ
เราบ่แม่นๆก็เราเคยมาก็สิซื้อน้ำยังมาผากเพิ่นหั้นแหละก็เอ้า
แม่น
มาก็ยันบ่พ้อ
ยัน
มาก็ไปถามอ่าทั่วทีป
น้องเพิ่นแน่นะ
แม่นเข้าไปเถียงเขาเจ้าว่าบ่แม่นเขาเจ้าว่าเฮ็ดเฮ็ดมันอันน่ะสังหลังอ่าหยัง
โดย
หลังคาบ่
หลังคาคือกัน
แม่นๆเพิ่นเห็นว่าอ้า
โดย
<laughs> หลังหน้าได้น้องหลัง
โดย
แม่นเพิ่นว่าอ้าวสงสัยเฮือนตู้พายเฮ็ดเพิ่นว่า บ่แม่นว่ะ
พี่น้องเนาะ
เขาเจ้าว่าพายขาดก็เลยมาถึงเนาะ
คนที่มานำกันก็ยังบ่ทันมีผู้ใดมาจักเทื่อเนาะก็เลยบ่ฮู้
แม่น
แม่นมาครั้งแรกเด้
ก็สิมีหลายคนที่ได้มาแต่แบบเขาย้านบ่เห็นเนาะ
แม่น
แม่น
แม่นๆๆ
คันมีโทรศัพท์ยังติดต่อได้เนาะอืม
โดย
นี่ก็จัก
แต่ก็มีแต่หมากเสียงน้องอยู่บ่อยู่เท่านั้น
แม่น
โดย
โอ้ทางน้องเพิ่นก็เนาะสิไปเกี่ยวข้าวบ่ตอนแลงนี้ว่ะ
อันนี้ก็สิเป็นคนถ้าว่าวินหัวน้องก็สิบ่ได้ลงอ้ายเข้าไป
โอ
อื้ม
มาแต่อันไหว้พระธาตุพูนบ่
แม่น
อืมไปกับไผน้องล่ะ
แม่แล้วก็หลานก็
อืมบ่ฮ้อนแดด
อีกอย่างก็น้องเป็นคนขับรถนะแบบมันอันนั้นหลายคนแล้วมัน
อีกอย่างก็ไกลเนาะ
อีกอย่างน้องแบบบ่ถนัดอะนะยังบ่บ่แข็งปานใดขับรถ
ครึ่งแน่เนาะ อืม โอ
แต่ก็พอ้ไปพอมาได้
โดยโดยโดย
อ๋อน้องเอาเอารถจักรไป
แม่น
อ๋อ
อืม
อืม
แบบ
ก็ถือว่าเก่งเติบเดะทางน้องเพิ่นก็เนาะ
น้องเพิ่นเอามอไซค์ไปเนาะ
โดย
แบบพอไปพอมาได้แต่ว่าอันนี้อัดไปหลายแล้วมันลอยแขน
อ๋อมันครึ่งเนาะ
ก็บ่
แม่นมัน
น้ำหนักเด้
ติเนาะ
ก็ไกลได้ล่ะไกล
แม่น
ไกลเติบแม่นๆ
เติบนะ คนหลายบ่น้อง
แต่นี่ก็ ก็บ่หลายแบบมื้อนี้วันหยังก็มันก็บ่ค่อยหลายดอกเพราะว่ายังบ่แม่น
วันพฤหัส
อ๋อมันบ่แม่นวันอัน
ฮอดยามบุญ
ก็อีกอย่างก็วันศีลเนาะลาวันพระวัน
วันพระเนาะ
แม่น
ศีลเนาะ
ถ้าเป็นวันพระคนสิหลายธาตุโพน
ก็วันศีลก็ แม่นนี่ก็บ่หลายปานใด
ยังอยู่ประเทศลาวเรามีทั้งวันศีลวันพระบ่นี่
อ้าววันพระวันศีล
เจ้าผู้หนึ่งว่าศีลผู้หนึ่งว่าพระ
บ้านบ่บ้านเราน่ะสิเอิ้นวันศีลแต่ประเทศไทยเพิ่นสิเอิ้นวันพระ
เออคือคือ คือว่าอันนั้นพี่น้องเอ้ย
โดยต้องเข้าใจ
แปลให้พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะ
แม่นเพิ่นก็บ่เข้าใจจ้ะ
โดย
ก็มีทั้งวันศีลวันพระบ่อยู่ฝั่ง
ว่าเอ้าศีลพระอิหยังเด้เพิ่นว่า
แต่ว่าคันเว้าก็วันเดียวกันเนาะพี่น้อง
ลาวอะ แม่น
แม่นๆ
แต่ว่ามันสิเว้าแบบว่า
แม่น คนอีสานน่ะเพิ่นสิฮู้เนาะ
โดยวันพระวันศีลสิวันเดียวกัน
แม่น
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 อืมก็คือคนบ่หลายปานใดแม่นบ่มื้อนี้
โดยก็บ่หลาย
อืม โดยโดย
อือ
จั่งใดเฮาทางเฮาก็จะได้เมื่อบ่บัด
ก็ได้ กลับแล้วเนาะเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็มาเมื่อยๆก็
แม่น
รบกวนน้องเพิ่นแฮ่ง
รบกวนน้องเพิ่น
รบกวนน้องเพิ่นแล้วเมื่อยแน่แล้วก็มันพักผ่อนมีแรงก็จะได้อันคนเข้า
เมื่อยเนาะ เนาะ
โดย
<laughs> จะได้
<laughs> เอารถบ่หรือว่าหาบนี่
ก็สิแบกเอา
โอ
เดี๋ยวเอื้อย้สิฝากเอื้อยบุญตาเพิ่นกวนข้าวซอยเด้อ
น้องเมยแล้วเพิ่นหับมาก่อนแล้ว เพิ่นชอบของเพิ่นแล้วเด้น้องเมยนะข่อยบัดบ่ทันลงมือ
ชอบหน้าจนแดงข้อยน่ะ
กำลังสิไปเกี่ยวมื้อนี้อยู่เอ้าคือเขียวว่ะ
อันข้อยนี่บ่ถนัดแด้นาก็ยังบ่ได้เฮ็ดสาวพิน
<laughs> ลองบ่ล่ะสิลองบ่ล่ะ
โอ้ก็สิบ่ถนัดอยู่ลองก็
แม่น
<laughs> ล่มตึงแบบบ่จักทางเมื่อยแล้วเนาะ
นะ
เนาะแม่น
อ่ะโยกๆกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะว่าให้
โดย
แม่น
เอ้ย
บ่ได้หัวเด้อ อะ จั่งใดก็เข้า
แม่น
อันเด้อเราก็สิได้เมือก่อนเนาะ <laughs> บ่ผิด
<laughs> เข้าไปใส่บัดนี้
สิขอตัวเมือก่อนเด้อน้องหล้าเด้อ
<laughs> อ่าสบายดีน้องล่ะเด้
โดย สบายดีน้อง
โดยสบายดี
อสบายดีอยู่ดีมีแฮงเด้ออ่า
โดย
อืม ขอเวลา
ได้อยู่ดอกเนาะเฮาถือเฮ็ดเว้า